สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมา รีวิวเครื่องสักนะครับ FK XION Gorilla นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ จะแตกต่างกับ ตัวกล่องนี่จะแตกต่างกับ Xion ธรรมดามันจะมีตัว G ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องสีทองนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีทองตรงสีดำนี้จะเป็นลายนะครับ ภายในกล่องก็จะมีสโตกนะครับ สโตก 3.7 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ที่ติดอยู่ในตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสโตก 3.2 มิลนะครับ มีสโตกให้ 2 ชิ้นนะครับ ตัวกระบอกเนี่ย ขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนที่ใหญ่สุดเนี่ยนะครับ 40 มิลลิเมตรแล้วก็จะเล็กลงมา กระบอกปรับคลิกแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น นี่นะครับ จะปรับ ความซอฟต์ได้นะครับ ปรับความแข็งอ่อนได้ จะปรับซอฟต์ได้ประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับความซอฟต์ หมุนตรงนี้นะครับ ปรับ soft ปรับ hard ได้นะครับ ตัวมอเตอร์นี่จะเป็น มอเตอร์สวิตช์6 วัตต์นะครับ สามารถใช้กับ หม้อแปลงได้ หม้อแปลงที่มาตรฐานนะครับใช้ได้ทุกตัว ด้านหลังก็จะเป็น แจ็ค RCA นะครับใช้แจ็ค RCA สำหรับ ต่อ กระบอกเนี่ยสามารถตัวกระบอกสามารถถอดได้นะครับ ถอดได้สามารถเข้าเครื่องอบ นึ่งได้นะครับนึ่งเครื่องอบนึ่งนะครับ สามารถใช้เข็มได้แทบทุกยี่ห้อนะครับที่มีในตลาด ตัวนี้เป็นเข็มของ Elite นะครับ แล้วก็จะมี ชิ้นส่วน นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง อะไหล่นะครับแล้วก็จะเป็นหกเหลี่ยม สำหรับ เปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ เวลาเราเสียบสาย RCA นะครับ ไม่ควรจะหมุนนะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องก็จะเสียงดังประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ